สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการวรรณกรรมสองแควพบกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภาคภูมิสุขเจริญนะครับและเช่นเคยครับในวันนี้รายการวรรณกรรมสองแควก็ยังคงมีข้อมูลดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับข้อมูลที่นำมาฝากนะฮะได้นำมาจากกองบรรณาธิการศิลปวัฒนธรรมนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเมืองพิษณุโลกของเราโดยตรงเลยนะฮะ เมืองพิษณุโลกของเราเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังเคย รับฟังหรือเคยได้ยินมาไหมครับว่าเรามีชื่อเรียกอีกหนึ่งชื่อสำหรับเมืองพิษณุโลกนะครับ หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือเมืองพิษณุโลกเคยมีอีกชื่อว่าเมืองชัยนาทจริงหรือไม่ เรื่องนี้จะมีที่มาอย่างไรนะครับวันนี้ผมมีข้อมูลมาฝากท่านผู้ฟังกันครับ สำหรับเมืองพิษณุโลกนะครับในทางประวัติศาสตร์มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเมืองสองแควและยังมีอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองชัยนาทสองแควเป็นชื่อที่รู้จักกันดีโดยทั่วไปว่าเป็นชื่อดั้งเดิมของเมืองพิษณุโลกเพราะอะไรเพราะมีแม่น้ำสองสายไหลผ่านเมือง หลายท่านนะฮะคงเคย คิดว่าเอ๊ะแม่น้ำทั้งสองสายเนี่ยเป็นแม่น้ำอะไรบ้างที่ไหลผ่านเมืองพิษณุโลก หลายคนตอบกำลังคิดแล้วก็ตอบเลยครับว่า1แม่น้ำน่าน2แม่น้ำยมหรือเปล่าจริงๆแล้วนะครับ พิษณุโลกที่ชื่อว่าเมืองสองแควเนี่ยนะฮะมีแม่น้ำน่านครับกับแม่น้ำแควน้อย แม่น้ำน่านเนี่ยจะไหลผ่านตัวเมืองเนี่ยเป็นที่รู้จักกันในปัจจุบันแต่แม่น้ำแควน้อยเนี่ยจะไหลจากเทือกเขาทางทิศตะวันออกลงแม่น้ำน่านเหนือตัวเมืองขึ้นไปประมาณ20กิโลเมตร หลายท่านถ้านึกภาพไม่ออกนะครับถ้าได้ผ่านไปที่อำเภอวัดโบสถ์จะมีนะครับแม่น้ำแควน้อยเนี่ยหรือต้นของแม่น้ำแควน้อยเนี่ยก็จะมีเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนั่นเอง แต่ในอดีตแม่น้ำแควน้อยเนี่ยก่อนที่จะไหลลงแม่น้ำน่านนั้นนะครับได้ไหลวกลงใต้ขนานกับแม่น้ำน่านโดยผ่านเมืองสองแควซึ่งมีวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระพุทธชินราชเป็นศูนย์กลางเมืองตั้งอยู่ระหว่างกลางขนาบโดยแม่น้ำทั้งสองสายแม่น้ำแควน้อยไหลลงแม่น้ำน่าน นะครับทางใต้ไหลลงไปที่ท่าล่อจังหวัดพิจิตร ซึ่งจังหวัดพิจิตรเนี่ยจึงได้รับขนานนามว่าสองแควด้วยอีกเหมือนกันแล้วก็มีแม่น้ำสองสายไหลผ่านกลางเมืองนะครับ ชื่อสองแควเนี่ยถือว่าเป็นชื่อที่เก่าที่ปรากฏในศิลาจารึกของสุโขทัยที่เล่าเรื่องราวตั้งแต่สมัยสุโขทัยยุคต้นๆประมาณปีพุทธศักราช 1800 เป็นอย่างต่ำดังนั้นชื่อสองแควจึงเป็นชื่อที่เก่าที่สุดตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบ้านเมืองขึ้นในแคว้นสุโขทัยและเป็นที่รู้จักโดยคนต่างถิ่นทั้งเหนือและก็ใต้ ซึ่งถือว่าเป็นชื่อที่ใช้เรียกกันสืบมาแม้จะมีชื่ออื่นตั้งให้ใหม่แล้วก็ตามศิลาจารึก ของสุโขทัยบางหลักเรียกชื่อเต็มของเมืองว่า สรวงสองแควก็มีนะครับซึ่งสรวงในที่นี้จะใช้สอเสือรอเรือลอลิงวอแหวนงองูนั่นเอง แต่ชัยนาทเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังเป็นชื่อที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักว่าเคยถูกนำมาเรียกชื่อเมืองนี้ หนังสือ ชินกาลมาลีปกรณ์นะครับแต่งโดยพระรัตนปัญญาเถระแห่งล้านนาเนี่ยเมื่อปีพุทธศักราช 2060 ตอนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยแห่งกรุงสุโขทัยได้เสียเมืองชัยนาทให้แก่สมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือพระเจ้าอู่ทองแต่ต่อมาขอเมืองคืนได้ครับพระมหาธรรมราชาลิไทยเนี่ยต้องเสด็จไปประทับอยู่ที่เมืองชัยนาท หนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับก็คือลิลิตยวนพ่ายซึ่งแต่งขึ้นในปีพุทธศักราช 2031 ตอนหนึ่งกล่าวถึงพระเจ้าติโลกราชแห่งล้านนาว่าได้ยกทัพลงมาเอาเมืองชัยนาท ชื่อเมืองชัยนาทที่ระบุในหนังสือโบราณทั้งสองฉบับข้างต้นนี้นะครับศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐ ณ นครได้แสดงหลักฐานชี้ให้เห็นจนเป็นที่ยอมรับกันในวง วิชาการทางด้านประวัติศาสตร์นะครับว่าเป็นอีกชื่อหนึ่งของเมืองสองแควหาใช่เมืองชัยนาทที่เป็นจังหวัดชัยนาทไม่ พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาทุกฉบับครับกล่าวถึงสมเด็จพระนครินทรราชาธิราชผู้เสวยราชสมบัติกรุงศรีอยุธยาระหว่างปีพุทธศักราช 1952 จนถึง 1967 ว่าได้ตั้งโอรสทั้งสามพระองค์ คือเจ้าอ้ายพระยาให้ครองเมืองสุพรรณบุรี เจ้ายี่พระยาให้ครองเมืองสันและเจ้าสามพระยาให้ครองเมืองชัยนาท ต่อมาเมื่อพระองค์ได้สวรรคตลงเจ้าอ้ายพระยากับเจ้ายี่พระยาเนี่ยก็ได้แย่งสมบัติกันครับ ต่อสู้กันจนถึงสิ้นพระชนม์ลงทั้งคู่ ราชสมบัติจึงตกแก่เจ้าสามพระยาขึ้นครองราชย์นะครับในกรุงศรีอยุธยาและทรงนามว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง ศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐ ณ นครก็ได้สืบค้นแล้วก็ค้นคว้าต่อว่านะครับเมืองชัยนาทที่เจ้าสามพระยาทรงรับมอบหมายให้ครองมานั้นนะครับอยู่ที่เมืองสองแควที่ต่อมาภายหลังได้ชื่อว่าเมืองพิษณุโลกนั่นเอง แต่เนื่องจากพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับต่างๆที่เขียนเก่าที่สุดก็คือพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐก็ได้เขียนในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชห่างจากเหตุการณ์จริงประมาณ200กว่าปีนะครับเมื่อรวบรวมเอกสารเก่าๆที่บันทึกชื่อเมืองที่พิษณุโลกว่าเป็นชัยนาทก็ลอกลงมาโดยไม่ได้ทำความเข้าใจใดๆและเปลี่ยนชื่อใหม่ตามที่รู้จักกันในสมัยที่เขียนพงศาวดารให้เป็นเมืองพิษณุโลก พอมาถึงในยุคปัจจุบันเมื่อมีเมืองชัยนาทขึ้นมานะครับก็คือจังหวัดชัยนาทเนี่ยนะฮะ เมืองชัยนาทตั้งแต่ดั้งเดิมที่จังหวัดพิษณุโลกไม่มีใครรู้จักกันเลยนะครับว่าเป็นเมืองพิษณุโลกในยุคปัจจุบันเนี่ยก็จึงเข้าใจกันไปว่าเจ้าสามพระยาเนี่ยไปครองเมืองชัยนาทที่จังหวัดชัยนาทจริงๆนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่ย้อนยุคกลับไปครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย พิษณุโลกของเราเนี่ยนอกจากจะมีชื่อว่าเมืองสองแควแล้วเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเคยมีชื่อว่าเมืองชัยนาทด้วย นอกจากนั้นนะฮะยังมีหลักฐานเพิ่มขึ้นก็คือศิลาจารึกที่วัดสรศักดิ์สุโขทัยกล่าวไว้ว่าเจ้าสามพระยานั้นมีพระมารดาเป็นเชื้อพระวงศ์ของสุโขทัยสมัยที่พระองค์ทรงเยาว์วัยอยู่เคยเสด็จมาทำบุญที่เมืองสุโขทัยพร้อมกับพระมารดาและน้า เวลาที่เสด็จมาทำบุญที่สุโขทัยนั้นเป็นเวลาที่พงศาวดารกรุงศรีอยุธยากล่าวว่าทรงครองอยู่ที่เมืองชัยนาทในฐานะเมืองลูกหลวงนั่นเอง การที่เจ้าสามพระยาทรงมีเชื้อสายทรงราชวงศ์สุโขทัยด้วยนั้นนะครับ เหตุผลอาจจะมีอยู่ว่าทรงได้ครองเมืองชัยนาทซึ่งก็คือเมืองที่พิษณุโลกหรือสองแควเดิมนั่นเอง นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่มาที่ไปนะครับของชื่อของเมืองชัยนาทนะครับที่ก็คือเมืองพิษณุโลกนะครับตั้งแต่เราเริ่มต้นที่จะโปรยหัวข้อมาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วใช่หรือไม่นะฮะ เมืองชัยนาทเนี่ยนะครับเป็นที่ถูกนำมาเรียกเมืองพิษณุโลกในระยะเพียงแค่สั้นๆเท่านั้นเองนะครับก็คือเริ่มเรียกเมื่อเจ้าสามพระยาเนี่ยได้มาครองในฐานะเมืองลูกหลวงเป็นต้นมาเท่านั้นพอถึงสมัยรัชกาลต่อมาคือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็มีชื่อใหม่มาให้เรียกชื่อนะครับอีกเมืองหนึ่งก็คือชื่อเมืองชัยนาทจึงไม่ค่อยมีใครรู้จักว่าใช้เรียกพิษณุโลกนะครับก็คือแต่เดิมเนี่ยเราเรียกใช่ไหมฮะแต่มีระยะสั้นๆพอเริ่มมีชื่อของชัยนาทเข้ามาเราก็จะมีความเข้าใจว่าเมืองชัยนาทนะครับในอดีตก็คือชื่อของจังหวัดชัยนาทในยุคปัจจุบันนั่นเองนะฮะแต่พิษณุโลกเราเคยใช้อยู่ช่วงหนึ่งครับ พิษณุโลกนะครับพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐเนี่ยใช้ชื่อเมืองพิษณุโลกครั้งแรกเล่าเหตุการณ์เมื่อปีพุทธศักราช 1981 เมื่อครั้งที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถขึ้นไปครองในฐานะพระมหาอุปราชซึ่งขณะนั้นน่าจะยังคงใช้ชื่อว่าเมืองชัยนาทอยู่เพราะเป็นเหตุการณ์สมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2เจ้าสามพระยาและไม่มีสาเหตุอะไรที่บ่งบอกว่าควรมีการเปลี่ยนชื่อเมืองใหม่ แต่ยังคงปรากฏเอกสารที่เก่าที่สุดที่ปรากฏชื่อเมืองพิษณุโลก คือหนังสือลิลิตยวนพ่ายซึ่งแต่งขึ้นสมัยพุทธศักราช 2031 เป็นปีสวรรคตของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถชื่อพิษณุโลกที่ปรากฏในลิลิตยวนพ่ายนั้นเป็นชื่อที่เกิดขึ้นใกล้เคียงกับการเริ่มตั้งชื่อนี้จริงๆมากที่สุดครับดังตัวอย่างตอนที่มีการเอ่ยชื่อพิษณุโลกที่ปรากฏในคำโครงบทหนึ่งนะครับว่า ปางสร้างอาวาสแล้วหรือแสดง คือพุทธไทยสวรรค์หมายชื่อชี้ ปางถลกกำแพงพระพิษณุโลกแล้วแห่ อยู่ช่างพระเจ้าฟีเฟื่องบอน ชื่อเมืองพิษณุโลกที่ปรากฏอยู่ในโครงบทนี้นั้นอยู่ในตอนที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงโปรดให้สร้างกำแพงเมือง แต่กำแพงเมืองจะสร้างขึ้นเมื่อปีใดนั้นยังไม่ปรากฏเอกสารนะครับที่บันทึกแล้วก็กล่าวถึงเอาไว้ แม้พงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับ วันวลิตจะเป็นเอกสารฉบับเดียวที่มีการกล่าวเรื่องสร้างกำแพงเมืองแต่ก็กล่าวเพียงว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเป็นผู้ให้สร้างขึ้นเท่านั้นไม่ได้ระบุปีที่สร้างแน่นอน สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงมอบราชสมบัติกรุงศรีอยุธยาให้โอรสก็คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่3แล้วเสด็จไปครองเมืองพิษณุโลกนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ใช้ชื่อนี้นะฮะแต่เมื่อปีพุทธศักราช 2006 เพื่อรับศึกพระเจ้าติโลกราชแห่งล้านนาการศึกษาช่วงแรกนี้กรุงศรีอยุธยาเพลียงพล้ำต้องเสียเมืองศรีสัชนาลัยในปีพุทธศักราช 2008 พระองค์จึงทรงออกผนวดที่วัดจุฬามณีเมืองพิษณุโลกเพื่อเจรจาสงบศึกโดยขอเมืองศรีสัชนาลัยคืน แต่ก็ไม่สำเร็จจึงทรงลงผนวดในปีเดียวกันนั้นกลับสู่ราชบัลลังก์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง การที่พระองค์ทรงออกผนวดนั้นเท่ากับว่าได้สละทางโลกไปแล้วดังนั้นเมื่อทรงลาผนวดจึงเท่ากับว่าเป็นพระชนชีพใหม่ของพระองค์ควรจะดีกว่าเก่าจึงเป็นช่วงที่เหมาะที่คิดว่าชื่อเมืองพิษณุโลกจะได้รับขนานนามให้แก่เมืองแห่งชีวิตใหม่ของพระองค์ที่มีความยิ่งใหญ่ประดุจเมืองของพระพิษณุนั่นเอง การสร้างกำแพงเมืองจึงอยู่ในขั้นตอนต่อจากการเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเมืองพิษณุโลกของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถหลังจากที่ทรงลงผนวดแล้วนั่นเองนะครับ กล่าวโดยสรุปก็คือว่าชื่อเมืองสองแควเนี่ยเป็นชื่อแรกที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยยุคต้น ต่อมาประมาณปีพุทธศักราช 1952 เมื่ออำนาจของกรุงศรีอยุธยาโดยกษัตริย์ราชวงศ์สุพรรณภูมิได้เข้ามาครอบงำแคว้นสุโขทัยโดยผ่านสายสัมพันธ์ทางเครือญาติระหว่างพระราชวงศ์ทั้งสองนั้น สมเด็จพระนครินทรราชาธิราชได้ส่งโอรสองค์ที่3ที่มีเชื้อสายทางมารดาเป็นสุโขทัยเนี่ยนะฮะมาครองที่เมืองสองแควในชื่อใหม่ว่าเมืองชัยนาท ก่อนที่เสด็จไปเสวยราชสมบัติเป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2ที่กรุงศรีอยุธยาในเวลาต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 1967 นั่นเองนะฮะ สรุปได้ว่า ท่านผู้ฟังนะครับเราจะต้องทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งว่าพิษณุโลกบ้านเราเนี่ยนะฮะนอกจากที่จะใช้ชื่อว่าเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกแต่เดิมเนี่ยเรามีชื่อว่าเมืองสองแควใช่ไหมฮะ หรืออาจจะเคยได้ยินว่าเมืองสรวงสองแคว และอีกชื่อหนึ่งครับที่น่าสนใจที่ กองบรรณาธิการศิลปวัฒนธรรมรวบรวมข้อมูลแล้วก็เขียนถึงไว้นะครับว่า ชื่อเมืองพิษณุโลกก็คือเมืองชัยนาทด้วยเหมือนกัน นะฮะอันนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่เรานะครับชาวพิษณุโลกก็ดีภาคเหนือตอนล่างก็ดีแล้วก็ คนไทยทุกคนก็ดีก็ควรจะเรียนรู้และก็ทำความเข้าใจไปด้วยกันนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าการที่เราจะก้าวเดินไปข้างหน้านั้นนะฮะเราจำเป็นที่จะต้องรู้จักรากเหง้ารู้จักประวัติศาสตร์รู้จักข้อมูลที่ย้อนอดีตกลับไปเพื่อให้เรารับทราบว่าเรามีต้นตอเรามีประวัติเรามีที่มามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรก่อนที่เราจะนำเอาประวัติศาสตร์หรือเรื่องราวเก่าๆเหล่านี้เป็นพื้นฐานในการที่จะเดินหน้าต่อไปเพื่อนะครับการปฏิบัติก็ดีหรือว่าการประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดความดีงามมากขึ้นในยุคต่อๆไปในอนาคตนั่นเองนะฮะ สำหรับในวันนี้ผมขอนำลารายการวรรณกรรมสองแควจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ